อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวโค้ชจะมาสอน เมื่อกี้อ่ะกราฟขึ้นไปที่โซนบริเวณแนวต้าน กราฟขึ้นไปที่โซนบริเวณแนวต้าน แล้วเขาไปเจอต้านแล้วเขาเกิด PA แท่งที่1สอนแล้วนะ PA แท่งที่1เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปเจอโซนบริเวณแนวต้านแล้วเขาเกิด PA sell แท่งนี้ ถามว่า PA sell แท่งนี้กลืนกินหรือยังคะ ยังไม่กลืนกิน เรายังไม่สามารถเทรดได้ ไม่กลืนกินเราไม่สามารถเทรดได้ แท่งที่1ยังไม่ใช่ เกิด PA จริงแต่ไม่กลืนกินใช่ไหมคะ ใช่ พอเขาเกิดแท่งที่2แท่งนี้ไม่สวยค่ะ นะ แท่งนี้ไม่สวย เพราะอะไรทำไมถึงไม่สวย ดูจะบอกทริค แท่งที่2ก็ยังไม่ได้ เพราะอะไร เพราะโค้ชมองแบบนี้2แท่งนี้รวมกันยังไม่สามารถทำลายแรง buy แท่งนี้ได้เลย ฟังนะ2แท่งนี้รวมกันแท่งที่1กับแท่งที่2รวมกันยังไม่สามารถทำลายแท่งเทียนแท่ง buy แท่งนี้ได้ เขาจึง confirm ด้วยแท่งที่3นี่ไง แท่งที่3เนี้ยกลืนกินหรือยังคะ สามารถทำลายแรง buy แท่งเนี้ย ไม่ได้กลืนกินแต่สามารถทำลายได้มากกว่า 80% มีโอกาสกดราคาต่อ มีโอกาสกดราคาต่อ แต่วิธีการสังเกตต่อโค้ชไม่เคยสอน ฟังนะ ฟังนะ แท่งเนี้ย ไม่กลืนกิน รออีกหนึ่งแท่ง confirm แท่งเนี้ยจบไม่สวย สองแท่งรวมกันไม่สามารถทำลาย แรง buy ของแท่งนี้ได้ พอแท่งที่3ถามว่าเขาก็ยังไม่สามารถทำลายแรง buy แท่งนี้ได้นะ แต่เขามีโอกาสลง สังเกตฟังจุดนี้นะ ฟัง point นี้ ถ้าในกรณีที่กราฟเขาเกิด PA sell แท่งเนี้ย เกิด PA sell เดี๋ยวนะ สมมติ อันนี้โค้ดลบออก โค้ดลบแท่ง sell นี่ออก สมมุติมันเกิด PA sell แท่งนี้ แท่งนี้มันเกิดปื๊ดลงมาแบบนี้ อ่ะ แบบนี้นะ สมมุติมันเกิดแบบนี้ ฟืบ แท่งเนี้ย กลืนกินแท่ง buy นี้หรือยังคะ กลืนกินหรือยัง เฮ้ย วันนี้บอกเลยว่าขายแพงนะเนี่ย แต่ให้ฟรีเนี่ย ใครมีเวลาเอาเลย ไม่บันทึกด้วยลบทิ้ง กลืนเยี่ยมทุกคนตอบว่ากลืนกลืนแล้ว กราฟมีโอกาสวิ่งลงเลยนะถ้าเป็นแบบนี้วางไม้เลย วางไม้ได้เลยชุดหนึ่ง แบบนี้กลืนกินวางไม้ได้เลย น้อยที่มันจะย้อน ถ้าย้อนก็ย้อนนิดเดียวแล้วก็กดราคาลงเลยแบบนี้ได้ แบบนี้ได้ อ่ะแบบนี้ได้ โอเคไหมแต่เผอิญ อะไร เผอิญว่าแท่งเทียนแท่งนี้ จบด้วย PA sell จริง ไม่สามารถกลืนกินแท่งนี้ได้ โค้ชจึงพยายามโค้ชจึงบอกว่ากราฟมันมีโอกาสย้อนมาที่นี่ แต่ไม่ควรที่จะเกินแท่งเกินแนวต้านนี้ใช่หรือไม่ใช่นั่นคือเหตุผลทำไมโค้ชถึงให้ย้อนกลับมา sell ที่โซนบริเวณนี้ เพราะข้อที่หนึ่ง เหมือนเขาทำบล็อกของเขาไว้เขาทำจุดเข้าของเขาไว้แล้วว่าเขาไม่ควรที่จะขึ้นเหนือเกินราคาบล็อกนี้ถ้าเขาสามารถขึ้นเหนือบล็อกนี้ได้เขามีโอกาสทะลุหรือมีโอกาสมานี่ แล้วกดราคาลงหรือไม่แต่ถ้าเกิดมันสามารถยืนได้วิธีการสังเกตถ้าเกินบล็อกนี้ไปมีโอกาสทะลุ นี่คือสิ่งที่โค้ชกำลังจะสอน ไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะไม่มีอะไรแน่นอน ที่ guideline เมื่อกี้เอาไปสังเกตเอาไปฝึก หนึ่ง แท่งเทียนแท่งนี้เกิด PA sell แท่งที่หนึ่ง ไม่กลืนกิน แท่งที่สอง confirm ไม่สามารถทำลายแท่งสีน้ำเงินแท่งแรง buy ได้แท่งที่สองไม่ผ่าน แท่งที่สามโอเคคุณสามารถทำลายแรง buy แท่งนี้ได้สูงถึง 80% มีโอกาสกดราคาต่อได้แต่คงไม่ได้ไปไกลคงไปแค่ได้แค่ M1 เพราะแรงมันน้อยเพราะฉะนั้นวิธีการคือถ้าเราจะเข้าเราต้องรอเขาย้อนก่อนเราถึงจะเข้า อันนี้คือหลักการแต่ถามว่าถ้าคุณจะเข้าออเดอร์ตรงนี้เลยได้เลยเหมือนกันไหมได้คุณก็วางหนึ่งชุดแต่โอกาสมันจะย้อนเพราะมันไม่สามารถทำลายแรงเทียนแรง buy แท่งนี้ได้ มันอาจจะกลับมา test โซนบริเวณนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้มันถึงจะลงแบบนี้แบบวันนี้ เป็นได้แค่ guideline นะไม่ใช่ทั้งหมด เป็นได้แค่ guideline ไม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคราวนี้ถ้าในทางกลับกัน ถ้าในทางกลับกัน เหมือนที่โค้ชสอนเมื่อกี้ ถ้าในทางกลับกัน time frame M5 แท่งเนี้ยจบสวยๆจบแบบเนี้ย กลืนกิน สบาย กดเลยค่ะ แบบเนี้ยถ้ามันกลืนกินมีโอกาสไหลลงมาที่ M1 จุดที่1แล้วมีโอกาสไหลมาที่ M5 จุดที่2ด้วย เพราะ M5 มัน confirm ว่ามันจะลงให้ มันมีโอกาสกดต่อถึง M5 นี่คือวิธีการและวิธีสังเกตแท่งเทียนแบบละเอียดยิบ get นะ